สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาพบกับสวนผลไม้แปลงขนาดเล็กนะคะ มีขนาดด้วยกันก็คือ สอง ไร่พอดีนะคะ ตรงนี้นะคะเหล่งขอแจ้งเรื่องเอกสารสิทธิ์ก่อนนะคะ สวนผลไม้นี้จะเป็นสิทธิครอบครองหรือสคหนึ่งนะคะ พิกัดจะอยู่หมู่สาม ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย สระ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับวัดกะเหรี่ยงคอม้านะคะ จะอยู่ห่างจากตัวถนนเส้นบ้านนาชะอมอะค่ะ ที่ขึ้นไปน้ำตกโกงอีดกอะค่ะ เข้ามาจากเส้นหลักตรงนั้นเข้ามาประมาณแค่ สี่ร้อย กว่าเมตรเองนะคะ ตรงนี้นะคะมีผลไม้ค่อนข้างเยอะเลย มีตั้งแต่ทุเรียนต้นใหญ่นะคะ ด้านหลังเหล่งเนี่ยต้นขนาดนี้นะคะ มะยงชิด เงาะ มังคุดนะคะ แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็มีอีกหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมตัวสวนนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตัวที่ดินนะคะจะติดถนนสาธารณะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ป่าปอเนาะ ส่วนถ้าออกไปด้านซ้ายมือของเหล่งเนี่ยจะไป วัดกะเหรี่ยงคอม้านะคะ ตรงนี้จะมี ไฟฟ้านะคะ มีไฟฟ้ามีประปาเข้ามาหน้าที่ดินเลยนะคะ ตัวที่ดินของเราจะหันหน้าออกทางทิศใต้นะคะ แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลตรงนี้ก็คือ สี่สิบห้า เมตรนะคะ ราคาที่เจ้าของเสนอขายไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะคะ มีขนาด สอง ไร่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว ถนนของแปลงเรานะคะ มีจะมีเป็นรั้วแค่ด้านเดียวนะคะ ด้านนี้ก็จะมีรั้วนะคะ ส่วนข้างในไม่มีรั้วเนาะ ตัวที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือของเหล่งนะคะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเหล่งพาชม ตัวหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงจะกว้างประมาณสัก เจ็ดสิบ เมตรนะคะ แนวยาวด้านเนี้ยประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะคะ ขนาดประมาณ สอง ไร่นะคะ ในสวนก็จะมีทุเรียน แล้วก็มีมะยงชิด มีเงาะนะคะ เงาะเป็นเงาะนาสารเนาะ ตรงหน้าเหล่งเนี่ยจะเป็น มะยงชิดนะคะ มะยงชิดไซส์เนี่ย ไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะ ก็มีประมาณ ยี่สิบ ต้นเลย ก็จะมีชะอมนะคะ นี่นี่มี มีมะยงชิด มีมะละกอ มีกล้วยนะคะ มะม่วง ด้านนี้จะเป็นเงาะนาสารนะคะ อันนี้มะยงชิด อันนี้จะเป็นทุเรียนต้นใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยต้นใหญ่เลย ใหญ่มากๆเลย ให้ผลผลิตแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ย่อมหน่อยนะคะ แต่ก็ให้ผลผลิตเหมือนกันนะคะ ตัวที่ดินนะคะไม่ต้องถมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสวนนะคะ ในที่ดินของเราไม่มีบ่อน้ำนะคะ ไม่มีบ่อน้ำบ่อใหญ่นะคะ แต่ว่าเขาจะมีบ่อเหมือนบ่อน้ำใต้ดินนะคะที่เป็นปอก ปอกเหมือนปอกซีเมนต์นะคะลงไป อันนั้นนะมีทำให้มีน้ำใช้ตลอดปีเลย อันนี้มะยงชิดนะคะ อันนี้ส้มโอ มีส้มโอ มีมะนาว มะนาวก็เยอะ มะนาวร่วงเต็มเลย มีมะไฟ มะไฟก็มีต้นใหญ่ นี่ระบบน้ำเขาเขาให้อยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวรูปแปลงนะคะ เหล่งให้ดูจากภาพมุมสูงนะจ๊ะ อันนี้ขนุนก็ต้นใหญ่มากๆเลย แปลงนี้สวยค่ะ อันนี้ส้มโอลูกใหญ่ ส้มโอลูกใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่แปลงข้างเคียงของเราเนาะ มีเพื่อนบ้านบ้านสวยมากๆเลย แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะ เขาค่อนข้างดูแลสวนค่อนข้างดีเลยนะคะ พาดู ตรงนี้นะคะ ห่างจากถนนเส้นบ้านนาชะอมอะค่ะ ที่จะไปโกกอีดกอะค่ะ ห่างประมาณสัก สี่ร้อย เมตรกว่าๆนะคะ ห่างจากน้ำตกบึงไม้นะคะ ประมาณ หก กิโล ห่างจากวัดกะเหรี่ยงคอม้าค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะคะ ห่างจากตัวเทศบาลบ้านนาประมาณ สิบเจ็ด กิโล ตรงนี้จะใกล้กับเทศบาลบ้านนามากกว่า ห่างจากตัวอำเภอแก่งคอยประมาณ สามสิบ แล้วก็ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านตลอดทางเลย ทางเข้านะคะ หน้าทางเข้าก็จะมีรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีไร่สายไร่สายธารารีสอร์ทนะคะ ร้านแซ่บปากแตก อีวิลเมรีสอร์ทนะคะ มีสถานีอร่อยนะคะ แล้วก็มีร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ทางขึ้นตรงนี้จะเป็นทางขึ้นน้ำตกนะคะ เดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ นี่เนาะ ขนาดก็คือ สอง ไร่นะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไร่ละ เจ็ดแสนนะคะ ยกแปลงก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของไม่ไม่ลดแล้วนะคะ เหล่งขายราคาตามเจ้าของเลย ถ้าใครรู้จักเหล่งเหล่งก็ไม่ได้บวกไม่ได้เทิร์นเนาะ ขายตามราคาที่เจ้าของแจ้งไว้เลย เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูวิวเขาเนาะ เห็นไหม ร่มรื่นมากเลยนะคะตรงนี้ ติดถนนสาธารณะที่เหล่งบอกนั่นแหละ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นพื้นที่เขา เนี่ยจะเป็นวิวเขาด้านนี้นะคะ ปลูกบ้านสูงหน่อยนะคะ เพราะจะได้เห็นวิวเขาสวยๆเลย นี่จะเป็นวิวเขานะคะ เดี๋ยวดูจากมุมสูงก็ได้นะคะ ถ้ามองไม่ชัด หากลูกค้านะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทัน ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ